ครับก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้านะครับชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับรถไถมือ2นัดแท็กเตอร์อุดรธานีทุกท่านครับกับวันนี้ครับนัดก็มีสินค้านะครับมานำเสนอให้ลูกค้าอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นสินค้าตามฤดูกาลนะครับเข้าสู่ช่วง ต้นฝนนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับวันนี้นัดก็มีรถนะครับมานำเสนอ1คันนะครับเป็นรถเกี่ยวนะครับคูโบต้า DC 60 พัดนะครับ60 พัดนะครับตัวนี้เป็น60นะครับตัวนี้ก็รูปร่างหน้าตานะครับตัวนี้นะครับมาดูสภาพรอบคันกันครับเริ่มจากตู้นะครับ มาดูตู้ตะแกรงครับตัวนี้นะครับ ตู้ตะแกรงร่อนนะครับไม่มีผุนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับสภาพรอบๆคันกันเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูนะครับลองเดินตู้ให้ดูนะครับดูสภาพคร่าวๆไปด้วยกันก่อนนะครับดูตู้ร่อนตะแกรงนะครับตรงนี้ไม่มีขาดนะครับตู้ร่อนก็สวยเลยนะครับตรงนี้นะครับดูลูกปืนนะครับสายพานเช็คพร้อมเกี่ยวนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตู้ไม่แตกไม่รั่วนะครับคอนะครับให้ดูคอนะครับคอเดิมนะครับไม่มีหักนะครับไม่มีรอยเชื่อมนะฮะตรงนี้นะครับ ปากเลดครับตัวนี้นะครับปากเลดเรียบร้อยนะครับตัวนี้รถใช้งานอยู่ที่ 2,100 ชั่วโมงนะครับ 2,100 ชั่วโมงรถจดทะเบียนปี 55 นะครับมีเล่มพร้อมนะครับ DC 60 พัดนะครับ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นรองกระสอบนะครับเป็นรุ่นรองกระสอบนะครับต้องมาดูช่วงล่างครับต่อมานะครับมาดูช่วงล่างนะครับ แท็กนะครับลูกปืนล้อนำนะครับยังเต็มสมบูรณ์ดีนะครับทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันแล้วกันนะครับ ดูสกรูครับสกรู1สกรู2นะครับไม่มีรอย อัดซิลิโคนนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับรถเดิมๆนะครับตัวนี้รถเดิมๆรถจดทะเบียนปี55นะครับ ช่วงล่างไม่แบะนะครับ ราคานะครับราคาของคันนี้นะฮะก็อยู่ที่ 180,000 บาทครับ 180,000 บาทจัดส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรแรกครับ 180,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเรามาได้ครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191หรือ063ครับ313 0447นะครับดูแท็กนะครับยังเหลือเต็มเลยฮะนะครับไม่มีฉีกนะครับช่วงล่างสวยนะครับช่วงล่างสวยเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะลองเดินตู้นะครับรันเครื่องให้ฟังเสียงกันนะครับว่าระบบการทำงานของเจ้า DC 60 นี้เป็นยังไงนะครับดูระบบการทำงานกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวพาไปชมระบบการทำงานนะครับ นะครับต้องปิดตู้ปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ้าวนะครับตัวนี้พร้อมเกี่ยวนะครับชั่วโมงการทำงานครับ 2,717 ชั่วโมงนะครับ 2,717 ชั่วโมง เครื่องติดง่ายครับ ครับ ค่อนข้างที่จะโอเคมากครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้พร้อมเกี่ยวนะครับ dc60 plus นะครับ นะครับ ลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะครับ หรือมองหารถเกี่ยวอยู่นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเราได้ครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ก็คือ 063 ครับ 313 0447 ครับ 063 313 0447 นะครับ ขอบคุณครับ